ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่บรรดาญาติโยม ที่สนใจในธรรมทั้งหลาย <coughs> ในวันนี้จะได้อธิบายเรื่อง ขันธ์ห้า อีกคำลบหนึ่ง แล้วก็ในรายละเอียดของ รูป ซึ่ง จะทำให้ญาติโยมนี้เข้าใจได้ง่ายเรื่องของการปฏิบัติ <coughs> ถ้าพูดถึงเรื่องของธรรมะหรือการเข้าถึงธรรม การบรรลุธรรมนั้นก็คือการเข้าถึงความจริง เป็นสัจธรรมความจริงที่ปรากฏอยู่ในกายในจิตของเรานี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องสลับซับซ้อนลึกซึ้งอะไร แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องสนใจ ที่จะต้องมาศึกษาในกายในจิตของเรานั้นว่า มันประกอบด้วยอะไร ดังสิ่งดัง เป็นการเรียนรู้ ธรรมะที่แท้จริง ธรรมะแท้จริงนั้นอยู่ในกายของเราในจิตของเราไม่ใช่อยู่ในหนังสือในตำราในหนังสือตำรานั้น เรายังไม่สามารถจะเข้าถึงความจริงได้ยังไม่สามารถที่จะถอดถอน ความยึดมั่นถือมั่นในกิเลส โลภโกรธหลงออกมาจากจิตของเราได้ เพราะว่ามันอยู่ภายนอก เพราะนั้นสิ่งสำคัญ ที่เราจะเข้าถึงธรรมนั้น จะต้องอาศัยการเรียนรู้ และโยนิโสมนสิการะ ความแยบคายในการพิจารณาในกายสังขารและก็ในจิตสังขารนี้ การพูดถึงเรื่องของขันธ์ห้า ไม่ใช่ว่าเราไปรับขันธ์ห้าจากพระหรือจาก คนทรงเจ้าเข้าผีอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ขันธ์ห้าในที่นี้หมายถึงว่า รูปกายของเรานี้ มันมีอยู่ห้ากอง เวทนา เวทนาก็คือการเสวยอารมณ์ความสุขความทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้ ในเรื่องของอดีตหรืออนาคต เป็นความจำ สังขารปรุงแต่ง สังขารนี่ก็คือเมื่อจิตมันระลึก จำสิ่งใดได้แล้วมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น นะ วิญญาณวิญญาณก็คือจิตที่ไปรับรู้อารมณ์ภายนอกก็คือจิตวิญญาณนี้ เป็นความรู้สึก ที่ไปรับรู้ในเรื่องราวต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลง ไปยึดติด ถ้าหากว่าเรา มาเจริญ สติปัฏฐานแล้ว ตัวสติปัฏฐานนี่แหละจะเข้าใจเรื่องของขันธ์ห้าแล้วก็จะเข้าใจเรื่องความรู้สึก ความรู้สึกที่เป็นตัวอวิชชาที่ทำให้เราไปยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวตนนั้น ทำให้เราลุ่มหลงมัวเมา ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เรารักเราพอใจหรือเรา ไม่พอใจเกิดอารมณ์ ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นมา อย่างนี้เรา ย่นเข้ามาใกล้เข้ามาอีกในเรื่องของอธิบายเรื่องของรูป รูปนั้น ธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งระดับไป ในกาย ในจิตนี้ เราเห็นว่ารูปกายของเรานี้ เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เราคลอดออกมาแล้วทุกคน เสมอภาคกันเลย งั้นเพียงพอคลอดออกมานี่ตั้งแต่ไปแบบบอก ไหลไปสู่ความเป็นเด็ก ไหลไปสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ไหลไปสู่ความเป็นคนเฒ่าคนแก่ คนเจ็บแล้วก็คนตายในที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสภาวะของธรรม ที่ไม่สามารถจะหยุดยั้งมันได้ นี่การมาเรียนรู้การเจริญสติปัฏฐานนี่แหละ ที่จะ สามารถที่จะเข้าไปศึกษา อบรม เพื่อให้จิตนี้เห็นความจริง เพราะธรรมะมันปรากฏอยู่ตลอดเวลา มีสิ่งหนึ่งที่มันยังเข้าไม่ถึงก็คือ ความที่จิตไปหลงติด ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หลงยึดเกาะว่าขันธ์ห้านี่เป็นเรานั่นแหละเป็นต้นเหตุของความ ที่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิด <coughs> เพราะจิต ไม่เข้าใจ ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันส่งนอกไปตลอดเวลา แล้วก็ความรู้สึก ที่เราพอใจไม่พอใจนี่เนี่ยเป็นตัวอวิชชา เพราะฉะนั้นคู่ปรับในการปฏิบัติที่แท้จริงก็คือที่เราจะต้องมาเจริญสติปัฏฐานการมีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน จิตไม่ส่งไปภายนอก หากว่าเราใช้ความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ยมันจะไป รับอารมณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คิดว่าเป็นเรา เรารู้เราเห็นเรารักเราพอใจเราไม่พอใจสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นอวิชชาเป็นความ ที่ทำให้เราเนิ่นช้าในการปฏิบัติ การปฏิบัติจะมีลักษณะที่ว่าเราต้อง กลับเข้ามาเรียนรู้ การเจริญสติปัฏฐาน การเจริญสติสัมปชัญญะให้ตื่นรู้ขึ้นมา <coughs> เพื่อกำจัดความหลงในขันธ์ห้าที่เรายึดถือ มาเนิ่นนาน หลายภพหลายชาติ นี่เรามาพิจารณาเรื่องกายกายก็คือรูปกายนี้ <coughs> รูปกายนี่มีอะไรในความเปลี่ยนแปลง วันนี้จะชี้แนะให้เห็นการเปลี่ยนแปลง โดย ไม่ยาก อย่าง <coughs> เมื่อเวลาพระท่านมาบวชนี่อุปัชฌาย์ก็จะให้พิจารณาเรื่อง กรรมฐานเดิมเนี่ยผมขนเล็บฟันหนัง ตับไตไส้พุงสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมขนเล็บฟันหนังนี่ก็กรรมฐานห้า กรรมฐานเดิมที่มันมีอยู่แล้ว ผมเรามาพิจารณาเรื่องผมเนี่ย พระท่านจะปลงทุกวันพระที่ วันพระใหญ่ท่านก็จะปลง แล้วเขามาปลงให้พิจารณาปลงแล้วปล่อยวางแล้ว ผมเนี่ยเราปลงไปแล้ว ตัดไปแล้ว เดี๋ยวไม่ช้าไม่นานมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ ขนคิ้วขนหนวดก็เหมือนกัน ถ้าเราก็ปลงทิ้งไป เสร็จแล้วไม่ช้าไม่นานก็งอกมา เล็บก็เหมือนกันเล็บนี่ตัดไปแล้วก็เดี๋ยวก็งอกมาใหม่ ไม่กี่วันก็งอกมาใหม่ ฟัน เราเห็นว่ามันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เป็นเด็ก พอฟันเริ่มขึ้นฟันน้ำนมแล้วก็ค่อยๆหักไปเสื่อมไป ฟันแท้ก็ขึ้นมาแทน ฟันแท้นี่ก็ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปมันก็ค่อยสึกหร่อนไปอายุมากเข้ามาเข้ามันก็ค่อยๆหัก หักไปทีที่สองที่จนกระทั่งผุกร่อนไปแล้วก็ จะไม่ขึ้นอีกก็ต้องไปใช้ฟันปลอม ผิวหนังก็เหมือนกันผิวหนังของเราเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ เป็นเด็ก ตั้งแต่คลอดออกมาผิวหนังก็จะ อ่อนนุ่ม สดใส พอมีอายุมากเข้ามาเข้าก็เริ่มการเปลี่ยนแปลง เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ผิวพรรณก็จะตึงตึง แล้วก็จะไปลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของผิวพรรณ พออายุมากเข้ามาเข้ามันก็ค่อยเสื่อมโทรมไปมีจุดมีด่าม มีกระ มีความเหี่ยวย่น เนี่ย เราเฒ่าแก่แก่ชราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างผม ก็งอก ฟันก็หักหนังก็เหี่ยว หูก็ตึง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะเสื่อมโทรมไปตามกาลตามเวลาอันนี้ว่าสภาวะแห่งธรรมนั้นมันปรากฏให้เห็น คือสัจธรรมความจริงนั้นมันมีอยู่แล้วในเราทุกคน หากว่าเราได้มาเรียนรู้ในกายในจิตแล้วก็จะเข้าใจธรรมะ แล้วก็จะไม่เป็นทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงของกายนี้ เพราะว่า เป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ เรามาเรียนรู้ธรรมะคือเรียนรู้ความจริง ที่เราเป็นทุกข์เพราะว่าเรายึดถือความไม่จริงว่าเป็นกายของเรามายึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนของเรา พอขันธ์ห้ามีการเปลี่ยนแปลงรูปกายมีการเปลี่ยนแปลงเรา ก็จะเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะไม่อยากให้กายนี้ เจ็บป่วยอยากให้กายนี้เป็นปกติแข็งแรงเหมือนเดิม ซึ่ง มันขัดกับความเป็นจริง เพราะถ้ามันเป็นของเราจริงๆแล้วเนี่ยหากว่าเราพิจารณาให้ดีเราจะเห็นว่าเราต้องบังคับมันได้ว่ากายนี้อย่าแก่นะ กายนี้อย่าเจ็บนะกายนี้อย่าตายนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย เราจะเห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย ถ้าท่านพิจารณาแล้วจะเห็นว่า ตัดไปแล้วปลงไปแล้วไม่ช้าไม่นานก็มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา มันก็ เราสังเกตดูนะใช้สติสัมปชัญญะสังเกตดูก็จะรู้ แต่โดยถ้าว่าผู้ไม่ปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะอาศัยความรู้สึกเนี่ย ไปพอใจในรูปกายนี้แล้วก็ไม่สนใจในการ พิจารณา ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะในตัวตนได้ ในการที่จะบรรลุ สัจธรรมความจริงก็คือ การมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันบ่อยๆอยู่กับกายบ่อยๆการเคลื่อนไหวไปมา การทำกิจการงานต่างๆให้มีสติระลึกรู้ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน พอจิตเข้าถึงความสงบแล้วก็มานั่งพิจารณาเรื่องกายนี้เนี่ยเรื่องการเจริญปัญญาให้เกิดปัญญา ให้เข้าถึงความสัจธรรมความจริง เมื่อจิตยอมรับความจริงว่ากายนี้มีความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แม้ทั้งสัตว์เดรัจฉานและสิ่งภายนอกต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน เราไม่ควรจะไปยึดถือว่าเป็นจริงเป็นจัง เป็นเรื่องของ ธรรมชาติ ที่มีความเกิดขึ้นตั้งแล้วดับไป อันนี้ธรรมะมันปรากฏให้เห็นอยู่ เมื่อเราเห็นเรายอมรับความจริงแล้วทุกข์จะไม่มีหรือจะมีกันน้อยที่สุด เพราะจิตนั้นเข้าใจแล้วว่ากายนี้ไม่ใช่เรา กายเป็นเพียงธาตุ ก็คือมีดินมีน้ำมีไฟมีลมที่ประชุมกันเข้า พิจารณาถึง ความแก่ความเจ็บและความตาย ทุกคน จะต้องถึงจุดนี้ นะ ความทุกข์ นั้นรออยู่หากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของธรรมะ เราจะไปยึดถือ ว่ากายนี้เป็นเรานั่นแหละทุกข์จะเกิดขึ้นตลอดเวลา เมื่อความแก่ปรากฏ ก็ไม่อยากให้แก่ เมื่อผมหงอกก็ไม่อยากให้หงอกเมื่อฟันหักก็ไม่อยากให้หัก หรือฟันมัน ปวดมันหลุดมันกร่อนก็ไม่อยากให้มันเป็น หนังมันจะเหี่ยวไม่อยากให้มันเหี่ยวหูมันจะตึงไม่อยากให้มันตึง ตามันจะผ้ามัวไม่อยากให้มันผ้ามัว ผมขนเล็บฟันหนังต่างสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรา ใช้ความรู้สึกไม่ยอมรับความจริงมันก็จะเป็นทุกข์ มันก็จะไป ปรับแต่งโยม โดยเฉพาะโยมสตรีนั่นก็จะไป พยายามที่จะปรับแต่งให้มันสวยให้มันงามเหมือนเดิมนะในสมัยสาวๆนะเวลาอายุมากแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมความจริงก็จะต้องอาศัยการพิจารณา ในกายสังขารของเจ้าของนี้ แนวยอมรับความจริง เมื่อเห็นความจริงแล้วด้วยสติสัมปชัญญะ จิตจะปล่อยวาง จิตจะปล่อยวางความยึดถือในกายนี้ เราพิจารณาไปถึง ความแก่ความเจ็บและความตาย เมื่อความเจ็บใกล้เข้ามาเช่นว่าเราป่วยไข้ไม่สบายนะ เราก็รักษามันไปดูแลมันไป หายก็เอาไม่หายก็เอา ผู้ที่ เข้าใจสัจธรรมความจริงแล้ว ก็คือยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่มันดับไป แล้วก็เข้าใจเรื่องของกรรมของวิบาก ในเรื่องของการเจ็บการป่วยนี้อันหนึ่งก็คือมันเกี่ยวกับกรรมเกี่ยวกับวิบากที่เราได้ ทำเอาไว้ ในอดีตและปัจจุบันนี้ เราก็ต้องมา เจริญกุศลหากว่าคนที่เจ็บป่วยบ่อยๆเนี่ยเป็นคนที่เคยเบียดเบียนสัตว์มา ทำให้ร่างกายสังขารนี่เกิดการเจ็บป่วย เพราะว่ากรรมทั้งหลายที่ เกิดจากกายนี้ก็เกิดจากกรรมนั่นแหละมันส่งผลมา ทำให้เราเกิดความเจ็บความป่วยความทรมาน ให้รู้เลยว่า วิกรรมวิบากเนี่ยมันได้มาถึงแล้ว บุญของเราเริ่มน้อยลงแล้ว สังเกตว่าคนที่มีบุญเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจ็บป่วยเท่าไหร่ก็จะมีร่างกายสังขารที่แข็งแรง มีสติปัญญาดีแล้วก็ไม่ฟั่นเฟือนนะ ส่วนผู้ที่มีกายวิสังขารที่ เจ็บป่วยทรมานบ่อยๆก็คือการ ที่เคยเบียดเบียนสัตว์มาก ทำให้ ผลของกรรมนั้นมาปรากฏที่กายนี้เกิดความเจ็บป่วยทรมาน แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเรามาศึกษาดูเรื่องของกรรมของวิบากเราก็ต้อง เข้าใจว่ากรรมมัน ที่ทำไว้เนี่ย มัน น้อยแหละบุญกุศลที่สั่งสมมันน้อยลงก็ต้องมา ศึกษาในการเจริญกรรมฐานแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้มากขึ้น เมื่อเจริญกรรมฐานปฏิบัติธรรมมากขึ้นแล้วนี่ก็ต้องแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงที่ เขามา ทวงคืนแล้ว ก็จะทำให้กรรมวิบากนั้นเบาบางลงได้ แล้วก็ยอมรับความจริงว่าสิ่งทั้งหลายในกาย มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนถึงที่สุดแล้วเนี่ย เขาก็จะต้องแตกดับไป พิจารณาเรื่องของความตายนะ พอลมหายใจของมนุษย์เราเนี่ยมันดับ พอลมดับแล้วกายสังขารนี่ก็ อยู่ไม่ได้แล้ว ธาตุลมดับธาตุน้ำในตัวเรา ธาตุไฟ ความอบอุ่นก็จะสลายไป ธาตุน้ำมันก็จะแห้งแห้งแห้งไป ร่างกายสังขารก็จะเหลือแต่ธาตุดิน คือโครงกระดูก โครงกระดูกก็อยู่ได้ไม่นานก็จะผุพัง เสื่อมสลายกลายเป็นดิน กลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติ หารูปร่างว่าเป็นมนุษย์ไม่มีแล้ว ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายก็จะเป็นสภาพอันเดียวกันกลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติอันเป็นหนึ่งเดียวกับ ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาศึกษาใน ธรรมะในกายในจิตนี้ ความทุกข์จะลดลงจะน้อยลง จนกระทั่งเข้าถึงความจริงได้ ทุกข์จะไม่มี เพราะไม่มีใครเกิดใครเกิดใครแก่ใครเจ็บใครตายเป็นเพียงสภาวะของธรรมชาติ ที่มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวน เป็นธรรมดา ของการปฏิบัติเนี่ยก็คือให้เราเข้าใจความจริงในกายในจิตนี้ เนี่ยก็ปล่อยวาง คนจะเข้าถึงธรรมะจริงๆต้องยอมรับความจริงในกาย ในจิตนี้ แล้วก็หมั่นศึกษาการเจริญสติ สัมปชัญญะบ่อยๆตัวสติสัมปชัญญะนี่เป็นตัวปัญญามันเป็นคู่ปรับความรู้สึกความคิดนึกปรุงแต่ง อันนี้มันจะเป็นคู่ปรับกันให้เราสังเกตดูนะ ถ้าผู้ใด ใช้ความรู้สึก ใช้อารมณ์อย่างนี้มันเป็นอวิชชาทำให้หลง ไม่สามารถที่จะถอดถอน ความยึดมั่นถือมั่นได้ เพราะนั้นก็จะได้ ให้เข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติ ที่จะเข้าถึงความจริง และจะเข้าถึง ความว่างในจิตอย่างแท้จริงว่าในกายสังขารนี้จริงๆแล้วก็เป็นเพียงสภาพธรรมที่ปรากฏขึ้นชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งแล้วดับไป เราไม่ควรจะไปยึดถือ ก็ให้มาชั่วคราวแล้วเพื่อเราจะได้มาสร้างกุศลบารมี สร้างกุศลคุณงามความดีไม่ใช่มา สร้างความชั่ว สร้างความ เดือดร้อนให้ผู้อื่นสัตว์อื่นอย่างนี้มันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมไม่ใช่ต่อเวรต่อกรรมให้ที่ดี เป็นการต่อเวรต่อกรรมที่ไม่ดีแล้วก็จะต้องไปเสวยกรรม ในภพชาติต่อๆไป หากว่าเราสนใจในการ ธรรมะ ที่ต้อง สิ้นภพสิ้นชาติแล้วเนี่ยจะต้องมาเรียนรู้ที่กายที่จิตของเรานี้ แล้วก็ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายในจิตได้จิตจึงจะเข้าถึง ความบริสุทธิ์แห่งศีลสมาธิปัญญา เข้าถึงความสงบที่แท้จริงคือความว่าง นิ่งเฉยโล่งว่างที่ไม่มีอะไรเลย เป็นสุญญตา เป็นจิตที่เป็นอมตะ ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปเพราะว่าสิ่งทั้งหลายที่เราได้เรียนรู้ใน ขันธ์ห้านี้เป็นสิ่งสมมุติ ที่ปรากฏขึ้น โดยชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งแล้วดับไปเกิดขึ้นตั้งแล้วดับไปดังที่คำที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ในหลักธรรม <coughs> ในวันนี้ก็ได้ อธิบายเรื่องของ กาย ให้โยมเข้าใจ บางครั้งในโยมจะไม่เข้าใจเรื่องของขันธ์ห้าได้พูดเรื่องของกายผมขนเล็บฟันหนังแล้วก็จะเข้าใจได้ง่าย เพราะมันอยู่กับเราทุกทั้งวันทั้งคืน ตั้งแต่หลับแต่ตื่น วันนี้ก็ อธิบายเพียง ให้เข้าใจเพียงเท่านี้ โยมจะได้ไปศึกษาไปปฏิบัติ ให้เกิดสติเกิดปัญญา สืบต่อไป แล้วก็เจริญพร